ความรักระยะไกลค่ะแฟนแอบนอกใจมาตลอด แต่ยังคุยกันเหมือนเดิมหนูต้องวางใจยังไงครับ เราให้เขาเท่าไหร่เอ้ยเขาให้เราเท่าไหร่เราก็ให้เขาเท่านั้น ถ้าวันนี้เขาคุยกับเราแบบนี้แล้วก็มีคนอื่นไปด้วยนั่นแสดงว่าเขาก็ไม่ได้อยาก ไม่ได้จริงจังกับเรา เราก็ไม่จำเป็นต้องไปจริงจังกับเขา ถ้าเราไปให้เขามากกว่าที่เขาให้เราเราก็ขาดทุนนะ เราขาดทุนนะ เราไปซื้อสินค้า มูลค่ายี่สิบบาทแต่เราใช้เงินหนึ่งร้อยบาทซื้อเนี่ยเราขาดทุนแล้วนะ อันนี้เหมือนกันความรักมันคือการแลกเปลี่ยนกันนะ เขาไม่ได้แลกเปลี่ยนอะไรกับเราเลยแต่เราทุ่มเทไปทั้งใจเขาให้แค่เศษเสี้ยวมามันคุ้มค่าไหมอ่ะมันไม่คุ้มค่าเลย ถ้ามีแล้วมันไม่ดีอ่ะมีดีกว่า มันมีความสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้อีกเยอะแยะเลยที่มันจะเข้ามาในชีวิตเราแต่มีข้อแม้เดียวก็คือเราจะต้องตัดความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีออกไปก่อน อาจารย์เมื่อไหร่จะมีคนใหม่เข้ามาสักทีอยากมีคนใหม่แล้วคนนี้มันไม่ดีแล้วมันจะมีได้ไงในเมื่อใจมันยังจดจ่อกับคนนี้อยู่ เพราะฉะนั้นต้องตัดออกก่อนตัดคนนี้ออกไปก่อนแล้วคนใหม่ที่จะมีโอกาสเข้ามาได้ ถ้าวันนี้ยังยังกอดเก็บสิ่งที่มันไม่ดีเอาไว้ในชีวิตเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่คนดีๆจะเข้ามาหาเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าถึงวันที่จะต้องพิจารณาก็ก็จะต้องตัดสินใจดูให้ดี นะว่าวันนี้เราจะอยู่กับคนแบบนี้ไปทั้งชีวิตหรือเราจะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้แล้ว อยู่ที่ตัวเรา